กอข้าวสะปะแตกกอกะด้อกะเดี้ยแท้นี่วะ ดำนาห่างอะลิอะลอมึงดูพู้ สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ข้าวต้องลม เย็นพัดมาให้หนาวหัวใจเจ้าจากไป เหลือไว้แค่ความเหงา โอ้ ยังฮักเจ้า ยังคิดฮอดความเก่าความหลัง ดำก่อนหมู่มันเลยงาม แตกกอคักอีหลี แถมปัญญาก็บ่เกิดอีก สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรัก สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาว มันไปเฮ็ดหยังกันวะบัดนี้ <coughs> ยังบ่ได้แล้วอยู่บ่ก็ได้ว่าแล้วแหละ ยกมือผะแว้อยู่ ท่านผู้ชม ป๊าดโต นาน นานกินอยู่ขนม งัวกินบ่นี่หรือว่าตัด เออ เออ ฝนตกแรงปานนั้นเนาะ น้ำจั่งหงเนาะ <coughs> ดามมึงเฮ็ดหยังน่ะดาม มึงมึงเฮ็ดหยัง มาลกก้าพี่ แคน มาลกก้าพี่ ฝนตกแรงอีหลีซะ มื้อเช้านี้บ่นี่นะ ป๊าดตรงนั้นเอาบักน้อยๆหน่อยดิซะ เพาะบักน้อยๆดิซะ
เถียงอยู่ดู สบายดีปะลุง
ทางลุงบอยก็มีกันลุงบอยมาเยี่ยมมายาม
กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะเอาเด็กน้อยมาส่ง ปากเปียก โอ้ยบักนั้น เห็นบ่ว่า มาโลกานี่แพตตี้ บ่ได้พาเมื่อยอีกได บ่บ่มีสร้างมาเบิ่งน้ำให้เลยติ
ช้างล้างกันน้ำไหลลงไปดำบ่ปื้
เดี๋ยวนี้เพาะ
เนาะ
<laughs> คือมันสาดเนาะ แล้วเหลือแต่สีดำตะกร้านี่บ่
เออ
น้อยล้างมันบดกะ
กับรสชาติ
ยาลาบ่โอ้กะลาก็บ่
ต้นนั้นบ่ได้ดำหรอมะ เล็มเอาฟ้าวดำให้มันแล้วมันหลาอะไร
ต้องกิน
ฮะ
จะบอกบอกเฮา
หนาวมึงกูลืม เอาน้ำมาให้ลุงหน่อยในรถนั่น อืมแสดงว่าฝนตกแห้งอะดิจังหวัดน้ำหง เออมันน้ำแถวหน้าเขาคือบ่หงซะ
บ่มีใช่
เนาะ แสดงว่าฝนแห้งจัง มันแอแออยู่บักน้อยๆ แคนมาโลกาแม่แล้วเมื่ออยู่พุ่นผมบ่ยังไปเฮ็ดเวียกกับบัดนี้ <coughs>
พอจะลงป้า เปลี่ยนกับตัดผมต้องหล่อ
ว่าต้องแข่งกันมา
อืมจนหลงว่ามันบ่ได้มานำ
แม่หมูแดงเด้อ
เออ ขับสัตว์เป็นตุตัว <laughs> เอา ขับซาเล้ง
ตัวรับภาพเก่ง ร้านได้บ่
ป้าทางเมืองนอกฝากเงินมาให้ซื้อไข่ซื้อมาม่า ไข่กับมาม่าปลากระป๋องอยู่ในซาเล้งพู้น ซื้อมาให้น้องแนนน้องแนนว่าอยากกินไข่
บายดีปะลุง อ่านี่นะ เดี๋ยวเข้าเต๊ะ
ลุง
สบายดีป่ะลุง
ไม่ได้ไปลุง
ลงไปโลกาพูนอย่ามันยืนสวยอยู่นี่
ขอขอบคุณ ลาเด้อปะลุงที่มีเมตตาได้มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ค้าซื้อมาม่าซื้อ ข้าวซื้อ ปลาปอง ปะลุงขอให้ปะลุงได้บุญหลายๆเด้อทางลุงบอย พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้หลานขึ้นจากนี้ก็ ดีมุกดีใจหลายๆ <coughs> หลานก็ดีมุกดีใจหลายๆ ขอบคุณป้าลุง
<coughs> เสียงสิบ่ค่อยได้ยินเด้อพี่น้อง
ดีใจ
มันบ่มีไมค์
ที่
ตอนนี้เราขึ้นไปเวียงนะเราหาซื้อไมค์มันหั้นบ่มี
เดี๋ยวคือไปดูคอยตา
อืม
ไม่แล้วก็
บ่
รับ
สาธุ สาธุ
อย่าเตะลงไว้
ขอบพระคุณป้าดาหลายๆเด้อครับเด้อทางสเปน
ร้านก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าที่ซื้อของกินมาให้ร้านก็ให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพ
ที่ฝากเงินมา ของกินกับของมักซะด้วย
ป้าลุงให้สุขภาพแข็งแรงตามปรารถนาสิ่งใดก็ใจเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้น้องแทนให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อให้สมความมุ่งมั่นร่ำรวย
มาม่าปลากระป๋อง
ให้เงินทองก็เต็มกระเป๋าสุขภาพเด้อ
น่านะ โอ้ยเบิ่งกูจิกอีปิมาแล้วมื้อนี้
ก็ให้ป้าลุงใจบุญละลายเด้อร้านก็ได้แต่อวยพรเด้อป้าลุง
มัน มันสวย
อย่าจ้า ป้าลุงลุงบอยร้านก็คือสิบ่ได้อยู่ได้กินแบบนี้ป้าลุง
มันปลุง
ร้านก็ไป ละลายแผ่ใจบุญ คนชีวิตนี้
โอ้ย
มาช่วยในครอบครัวลูกหลานลูกหลานก็ ได้อยู่ได้กินแบบนี้ก็ย้อนป้าลุงและลุงบอยพ่อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ปลาให้บ่ใหญ่แต่มันยาว
ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อป้าลุงร่ำรวยร่ำรวยหลานก็ได้แต่อวยพรให้ป้าลุง
อืม
สาธุ
<coughs> กล้าหยังเกาะนี่
กะ กะแดงนี่เลยที่กับแดง ร้านก็เล็ก
บัดว่างแล้วลงไปเอาเด้อข้าวนะลงไปค้นขึ้นมาโลด สิบเอ็ดสอบ
ดำอีกบืนคือสิแล้วลุง
ร้านก็ไปย่ำตะกะโอเค
น้องเป็น ซอย
แล้วเบิดสีตานี่มื้ออื่นน่ะ
โน่
โอ้สิแล้วติเออแล้วหลายๆคนแพตตี้ก็มาล่ะ
โน่ น้องคุณน้องคุณก็แล้วเด้อคุณก็ซอย
อืม
คุณก็แล้วไม่เช้าอีก
กำมาแดดสิพาเด็กน้อยไปเล่นสวนน้ำ อ้าวบ่ได้ไปแล้วซั่นน่ะแพตตี้สิดำนา แพท
บอกลงเลยแม่
สิได้ไปอยู่ ฮะ
ไปไปอยู่บ่ลูก
สิได้ไปอยู่ติ
ได้นะ
ว่าสิบ่ได้ดำนาซะบ่ มันสิมีบางเทื่ออีฮ้อคือสิมีสิทธิ์เลือกแท้ ครับออกมารถซาเล้งนะ ครับออกมา <laughs> บักนิ่มพี่น้อง บักหมาหน่อยนะ เออครับออกมาโลด
ร้านก็อาบน้ำข้าวแต่ว่าน้ำนี้ค่ะมันก็ดีขึ้นน้ำออกมา
ไปแม่แน่เอาของไปเก็บแม่ในซาเล้งนะไปแม่ สภาไปไหวแล้วแคน ว้ายบ่ได้เอาเมื่อน้ำอีกได้มาส่งแล้วนี่นะ เออ มาพันบ่เก็บ โอ้ย เออ
แม่ลูกไปเก็บน้องแอนไปเก็บ
อันน่ะอา น้องน้อง น้องสาวของพ่อ เด็กน้อย นั่นอาของเพิ่น ปลากระป๋องน่ะอย่าลืมแบ่งอากินนำเด้อหาแคน
โ
ลกลก ป้าตัวใส่เสื้อหลวงพระบางมาโลกะ ไปเปลี่ยนเสื้อไหมเร็วๆ
เบิดแต่บ่ใส่สีขาวมาลงลุย เบิดแต่บ่ใส่สีขาวมาลงลุยเนาะ
เนี่ยอันตรายลูก เนี่ยอากับพนันร้านกว่า
ขอบใจเด้อบ่ดำที่มาส่งน้องเด้อ
น้อง
เจ้าอยู่ดีมีแฮง เจ้า
มีเงินใส่ละลาย
มีเงินใช้หลายๆทุก
อืม
นั่นอีกแล้ว
ทงทุกกระเป๋าทุกลุง
บ่มีมีแต่โทรศัพท์อย่างเดียวตัว
ใหญ่ไวๆพร้อมบ่ดำเจ้านะ มาขึ้นคือสิหยอกเนาะ
มันหากะขึ้นจากหน้านา
โดย
มันยังบ่ทันได้กินมันยังบ่ทันได้บำรุง มันเลยจ่อย กะก็คันแต่มันกีบเนาะ <coughs> ได้มาเอาเพื่อค่ำกับพ่ออยู่ดอกสี่ไห่นี่
ข้าแม่ป้าเอาเพิ่นให้เขาปลูกร้านร้านหวาน ได้จะพอไม่เดียวนะลูกต้นหยาบ่ออก
อืม
ร้านว่าอยากได้แนวมันลูกบ่ได้
อากาศพอดีพอดีพี่น้องครับ คิดว่ามันสิร้อนเออหมดแดง บ่ได้ร้อนเลยนี่ ไม่ร้อนเลย ซอยกัน
กาอยากลบ
พู้นน่ะความเก่งของมันมันสิงอยู่คันนา <laughs> ถ้าเป็นเฮาขับมาบ่ฮอดซ้ำ มันสิไปคาแถวขี้ตมหั้นแหละ เปลี่ยนสูทไวๆแล้วมาลกก้านี่เฮ้ย ไวๆไวๆ
แฟน เปลี่ยนเสื้อเก่านะลูก ลงมาเบิด
ไวๆไวๆ แต่คือบ่เอามากิน
สบายดีปะลุงนะแม่ลูกแนนสติ
สบายดีเลย
สบายดีไหม
สบายดีปะลุง
นานลบแม่เบิ่ง ห้วย
สบายดีปะลุง
โอ้ยเสียวนำนานเลยพี่น้อง
จุกทุกคนดังลุงบอย
มันจะยังมาพี่ลูกจะมาเลยดูจะละ
นั่นนั่น
แพท ดีใจอยู่
ดีใจ
โอ้ย
สบายดีปะลูก
ดีใจหากอยากไป สิไปอีกอยู่บ่ ฮะ
ไป
บ่ เอา บ่ได้เหี่ยวใส่บ่อนบ่ไปนอนอยู่พุ่นน่ะ
หนูเห็นเพราะว่าหนูผมเปียกเปียก
อืม
แม่แม่บอกว่า
ถ้าเป็นอะไรเอามาตุกหนูผม
อืม อ้ายอ้ายสิเอาผ้าห่มไปตุ้มให้น้อง ผ้าห่มเปียก เอาไปตากอยู่บ่ โอ้
มาผ้าห่มไปผ้าห่มมัน นี่เห็นว่าอะไร
อ้าวผัดดึงเฮ็ดหยังหยาน่ะ แพตตี้ โอ้ยแพตตี้ว่าคันรู้แนวนี้บ่มาซะก็ไค มายังมาให้ลกกาอีแพตตี้วะ บ่ หือ <laughs> โดย ไปอยู่ ไปอยู่พู้นมีแต่เล่น
เพราะว่าแพตตี้เพิ่นไปเอาน้องตลอด จน
อืม
จนน่ะนับเนาะค่าเนาะฟ้ามือนะ
อืม
น้องตกขี่
เนาะน้องน้องเดือดนะ
กาเสะลงได้
เอ้ยสบายดีปะลุงกว่า
<laughs> น้องจนสิลงคันไดเองบ่ <laughs>
สบายดีปะลุงไง
กลับสู่ ครอบครัวอ้อมกอดของพ่อแม่ เอื้อยน้องคือเก่า
อืม
โอ้บ่อยากถืกฮอดขี้ตม โอ้ย
ออกได้ไหม แมงมุม
บ่อยากถืกฮอดขี้ตมบาดให้มาบาด จักแม่นคัก แพตตี้ เมือก่อนเด้อ มื้ออื่นสิไปอยู่ ไปแล้วเตรียมชุดเด้อ ฟังฟังเสียงลุงเอิ้นเด้อมื้ออื่นเด้อ ด่วนโลด ดำนาซะก่อนยามมื้อเช้านั่นบ่แม่นสิบ่ลงได
ไว้ปะลุงเบิดสุขุสุคน
บ่แม่นสิตั้งท่าแต่สิไปแล้วบ่เฮ็ดหยัง
กะ ส่งน้องแคนกับน้องแพตตี้ปะลุง
เออก็สิเมือแล้ว
ก็พอค่ำแล้วปะลุงลุงก็สิเมื่อแล้วแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ ปะลุงเบิดสุขุสุคนที่ร่วมมือมาช่วยในครอบครัวลูกหลานก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อปะลุง
พู้นบักนั้นมันเล่นอยู่ผู้เดียว
สบายดีปะลุง
ให้อายุมั่นคน
สบายดีป่ะลุง
โอเค
ยืน
ไป
แล้วเจอกัน
คอยมาเยี่ยม
ถ้ามันแดด
ดีใจหลาย
ถ้าฝนตกก็บ่ได้ไป
ๆดีใจมีความอบอุ่นที่ลุงมาเยี่ยมมายาม
ไปใส่ลุง
เลยร้านก็
พานบุญ
เที่ยว
ให้ความอบอุ่นใน
ให้
ไปเที่ยวเหอะ
ครอบ
ส่งหลาน
ขาปะลุง
ไปเล่นสวนน้ำ สิพามินนี่มันไปเล่นสวนน้ำ
ยอดมาก ให้หลานมีแห้งหลานก็ดีมกดีใจขอขอบคุณหลายๆเด้อ
คันสิไปวันเสาร์อาทิตย์ผัดแพง ค่าเข้าแพง
เจริญเด้อปะลุง
โอเค
ขอบบุญหลายๆเด้อปะลุง
ต่อ
สบายดีป่ะลุงเร็ว
จะไปป่าลุง
โอ้ยมาเกาะหีบมึง ไป จับดีๆ เอออย่าติด ค่อยๆ
ให้รถมันได้กำลังตีก่อน
หนาวมึง หนาวมึง
อะไร
หนาวมึง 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 หนาวมึงอยู่ในข้างหน้าด้วยนี่ โอ้ย บักดำ
บ่เป็นหยังวะ
โอ้ย อีน้าเออ หนาวมึงเอ้ย มึงสิเติมอยู่น้ำมันน่ะบ่เติมบ่
บอกก็ได้
เออโอกาสหนา เออ
น้ำมัน
เออ โอ้เติมแล้วซะเบาๆดู ค่อยๆแน่
จะได้มี
โอเคพี่น้องกลับก่อน